สวัสดีค่ะ ช่อง Ray Waran Channel วันนี้นะคะ ก็มาอยู่ในเรื่องของ Eat from Home นะคะ มีอะไรที่บ้านก็ทานอันนั้นเนาะวันนี้ก็นำเหนอค่ะ น้ำพริกกะปิ ปลาทูทอด แล้วก็ผักอย่างที่เห็นนี้นะคะ มีชะอมทอดไข่นะคะ แล้วก็มี ผักกาดดอกใช่ไหม หัวผักกาดอะไรเรียกอะไรอะไรไม่รู้ มะเขือแล้วก็มีคือผักนาชนิดนะคะ แล้วก็มีน้องมังคุด หลานสาวส่งมาให้จากสุราษฎร์นะคะ เป็นแบบว่าออร์แกนิก โอ้โห ช่วยๆกันนะคะ ช่วงนี้ช่วยๆกันค่ะ เพราะว่าโหราคาตกมากถูกมากนะคะ นี่ส่งมาจากที่สุราษฎร์ราคาโลละ10 บาทนะคะ พี่เล็กก็จัดมาซะ30 โลนะคะ ช่วยๆกันค่ะ ตอนนี้ก็คือมีอะไรเราช่วยกันด้วยเราก็ช่วยกันนะคะอ่ะไม่พูดมากความเพลง กิน Eat from home ค่ะ มา ข้าวร้อน แบบขออนุญาตใช้มือนะ ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่เราต้อง อยู่ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็ อะไรที่ทำให้เรามีความสุขเราก็ทำไปเลยค่ะ ในช่วงที่มืดที่สุดเราจะเห็นแสงสว่าง ได้ไวกว่าตอนที่มันสว่างถูกไหมคะ เพราะมันมืดมาก เราจะเห็นแสงถึงแม้มันจะริบหรี่มันเราก็จะทำให้เราเห็นแสง สู้ๆค่ะเราก็ผ่านมันไปได้ จริงๆไม่อยากคุยเรื่องเครียดนะคะแต่ก็มันคือ เรื่องที่ ทุกวันนี้มันคือเรื่องปัจจุบัน เราต้องช่วยกันผ่านไปให้ได้ค่ะ กำลังใจสำคัญมาก มันก็บอกว่า เวลาที่ท้องฟ้ามืดเวลาที่มืดมิดเราจะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้า เพราะว่ากลางวันเนี่ยเราจะไม่เห็นดวงดาวเลย แต่พอตกกลางคืนปุ๊บมันมืดมืดมากจนเราสามารถเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าได้นั่นแหละค่ะ มันเช่นกัน ในสถานการณ์ที่มันคับขันที่มันมืดมิดตอนนี้ จะทำให้เรามองเห็นทางออกค่ะ บางสิ่งบางอย่างเรามองข้ามไป เราจะกลับมามองเห็นคุณค่าค่ะ ก็สู้ไปด้วยกันนะคะ กินข้าวกันแล้วก็พูดคุยกันแบบ สาระสัพเพเหระไปเนาะ บางคนอาจจะเคยเบื่องาน ที่ทำอยู่ จนแบบไม่อยากทำแล้วอยากออกมา พอเป็นสถานการณ์แบบนี้เราเพิ่งรู้ว่าเราจะรู้ว่า งานที่เรามีทำอยู่น่ะสำคัญมากดีมากแล้วที่เรายังมีเงินเดือนเรามีรายได้อยู่ เพราะว่า มีคนตกงานเยอะมากนะคะไม่ได้อยากจะออกเลยแต่ว่าบริษัทเขาล้มนะคะ เรามีงานมีเงินอยู่ถือว่าเราโชคดีมากแล้ว บางคนก็ ค้นพบ การหารายได้ในแบบใหม่ นะคะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้มันก็ไม่มีคำว่าตันเนาะ อร่อย <laughs> อืม อืม บางคนถือโอกาสนี้ไว้ดูแลตัวเอง ออกกำลังกายนะคะสำหรับพี่เลเน้นกัน กินอาหารที่มีประโยชน์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ ออกกำลังกายบ้าง ไม่เน้นออกกำลังกายเยอะ แต่เน้นการกินอาหารที่มีประโยชน์นะคะ อร่อยมาก เหมือนมีเพื่อนกินข้าวด้วย <laughs> ก็อย่างที่คุยกันก็คือ ของพี่เลก็คือเน้นพี่เลทานแล้วอิ่ม กินแล้วอิ่มเนาะ ดื่มน้ำแล้วเรามากินมังคุดกัน หวานมากค่ะ อร่อย รสชาติดีมาก หวานเจี๊ยบ เป็นส่วนของชาวบ้านเลยนะคะ ก็ช่วยกันอุดหนุนกัน 5ลูกหมดไปไวเหมือนโกหก ก็เลยกินหมด กินไว คนที่กินอะไรกินไว กินอิ่มเร็ว แล้วก็หาว่าหิวไวไหม ไม่หิวไว เพราะว่าเหมือนกับมันอัดแน่นอะ วันนี้พี่เลขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกัน episode หน้าว่าพี่เลจะ ทำอะไรทานนะนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามและขอบพระคุณที่ จะกรุณากด ไลค์กดแชร์ให้พี่เลนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย